งามบ่ล้ำบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
นี่ช่อนี่ก็ใหญ่พี่น้อง
งามเออ อวบสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วๆจากยายสนพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เข้าป่าอยู่ไม่ได้ดอกป่า horsma ป่านี่งามงามจะเก็บไปทำใบชาเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า มาเกระ โฮโรสมา แต่แก อือลติซัวลาจะเตตา บอกเขาจักนิดนึงว่าจะเก็บไปทำอะไร horsma มันงามมากพี่น้องจ๋า ดูเป็นดงเป็นดอนแบบเนี้ย ถ้าว่ายิ่งช่วงมันเป็นดอกเด้อ ยิ่งแต่จะงาม งามคักงามแน่ งามบ่ล้ำบ่เหลือพี่น้องเอ๋ยมาเก็บนำกันจ้ะ ยอดขนาดนี้ละค่ะทำใบชาดีนักแล เหมือนเก็บชาเลยเนาะค่ะเนาะ มาแต่เกเต้แต่อย่าอื้อหรือติซัวละแต่มา อุ้ยงามแท้พี่น้องเอ๋ย อ่อนซ้อน ยอดขนาดนี้มันจะทำชาได้ อ่อนมากก็เอาไปผัด อันนี้ก็ผัดได้จ้ะ อันนี้ภาษาฟินิชเขาเรียกว่า maitohorsma เด้อ โอ้ยงามแท้ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย อ่อนซ้อน อะไรจะงามป่านนั้น หักดังโปะโปะเลยพี่น้อง อ่อนซ้อนให้ คุณตาไม่กลัวอะไรคุณตา ไอ้กลัวปุ้งกี่ เปโรตะวะปุ้งกี่ ไอ้ตัวไอ้ เขาบอกมันจะอยู่ในพงหญ้าให้ระวังหน่อย เสี้ยนปวกนะคะ ที่ว่ากัดขาเรามัน ทำให้สมองตายเลยแล้วก็ เป็นนิทาหรือว่าบางคนก็ได้ตัดแข้งตัดขาเลยนะคะเด้อ โอ้ยงามงาม จะเอาอันนี้จะเอาไม่เยอะเท่าไหร่เด้อ เอาแค่ว่าเรากินแต่ละปีเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะทำไปบ้านเราเนาะ ทำไปบ้านเราก็ดีเด้อพี่น้องเนาะ พวกนี้ มัน ทำใส่อาหารก็ได้เด้อทำไมถึงบอกว่าทำใส่อาหารก็ได้ถ้าว่ายายสนทำใส่อาหารน่ะ ยายสนจะเอา พอมันแห้งแล้วก็เอาเกลือผสมใบไม้หลายๆอย่างนั่นแหละค่ะเดี๋ยวยายสนจะพาเก็บไปเรื่อยๆว่ามีใบอะไรมั่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้โฮโรสมา พวกนกกระแหน่นพวกนั้นอ่ะใบตำยงตำแยเอาได้หมดค่ะ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย คุณตาไม่รู้นะเนี่ย หลอกคุณตาบอกว่าไปตลาด <laughs> อย่าบอกคุณตาเด้อพี่น้องเด้อ ยายสนบอกคุณตาว่าไปตลาด เก็บหลังฝนตกนะดี มันไอ้พวก ผงไอ้นั่นมันจะได้ร่วง เกสรไอ้ ของต้นเบิร์ดของดอกไม้นะคะ อันนี้ไปล้างอีกก็กว่าจะแห้ง ล้างแล้วก็ผึ่งลมให้มันแห้งแล้วก็เอาไปตากบนชั้นลอยของบ้านนะคะเนาะ ทำไมถึงบอกว่าไปตากบนชั้นลอยของบ้าน เพราะว่าชั้นลอยมัน ร้อนสังกะสีนั่นเองค่ะ เพราะว่าพวกยายสนไม่ได้กุสังกะสีเอ๊ะกุดาดฟ้า ดอกไม้ธรรมชาติ จะเอามาเยอะอุ้ยว่าเอามาเยอะค่อนตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย เกิดอาการงกอีกแล้ว วันนั้นมาเก็บผักบุ้งเห็นป่าตรงนี้มันงามก็เลยมาเอา เดี๋ยวค่อยเอ้ พวกเอ้อย่างอื่นน่ะ ต้นอย่างอื่นเดี๋ยวไปเอาแถวบ้านเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้มันเห็นมันงาม มามันออนซอนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใครมาเห็นรอยเนาะว่าเอ้ารอยใครเก็บไปทำอะไร <laughs> ซอยข้างบ้านตรงนี้เขาเห็นอยู่เห็นยายสนขับรถมา คงพอแล้วมั้งค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน เพราะว่าเนี่ย อันนี้เก็บแป๊บเดียว ก็ได้ขนาดนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นต่อด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวจะเดินไปดูผักบุ้งฝรั่งตรงสุดทางตรงนู้นว่า มัน แก่ยัง นะมันจะเป็นทางตรงนี้นู่นเลยนู่นเห็นยอดไม้ตรงนู้นตรงโล่งๆ เป็นที่บ้านยายสนอยู่ตรงนี้มันเดินลัดมาตรงนี้ผักกูดผักงอแถวนี้ก็มี ผักที่กินได้ นู่นมันต้องเดินลัดไปตรงนู่นมันเป็นที่หลวง พวกหลวงเขาเอาพวกพลาสติกพวกเศษเหล็กพวกอะไรมาวางไว้ตรงนี้แหละค่ะ มากองไว้ตรงนี้ถ้าเดินลัดไปบ้านยายสนก็ไกลอยู่ อยู่ช่วงตรงนู้นนะสุดเห็นป่าไม้อะ เอาผักชีล้อมอีกไหมพี่น้องจ๊ะ ตรงนี้ผักชีล้อมก็เยอะ มันไม่มีฝุ่นด้วยมันไกล บ้านคนโอ้โหเป็นดงเลย เอาผักชีล้อมสักหอบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนู้นก็ป่าผักกูดผักงออยู่ข้างล่างนู้น เป็นดงเลยค่ะ แต่มันแก่แล้วค่ะ เมื่อกี้เดินไปเอาขากล้องก็เลย ไปเห็นต้นผักกูดผักงอแต่มันแก่แล้ว เดี๋ยวมาเก็บ ผักชีล้อมด้วยกันอีกพี่น้องจ๊ะใบมันเขียวเข้มเลยมันงามหลายมันไม่เหลืองเลยนะ เดี๋ยวเก็บไปคุยกันไปเหมือนเดิมแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยผักชีล้อมก็ ดูมันหนาซะจน แต่ดีมันไม่มีไอ้นกกระแหน่นไม่มีตำแยตรงเนี้ย งามงามพี่น้อง อ้วกอวบๆเลย จะเอาเฉพาะก้านดอกอีกเหมือนเดิม เพราะว่ามัน เนี่ย อ่อนๆเขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เด้อให้เก็บอยู่ แต่ก็กลัวกลัวเด้อคุณตาก็ดุ เดี๋ยวหักเอาแต่เฉพาะไอ้ก้านดอกมันเด้อพี่น้อง คุณตาดุอะไร คุณตาดุกลัวไอ้ปุ้งกี่จะต่อยเอาตอดเอากัดเอามัน อันตรายเด้อค่ะเด้อตัวปุ้งกี่ที่ว่าเนี่ย เนี่ยก้านมันก้านดอกมันจะยาวแบบนี้ใหญ่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะเอาแต่นี่เอา อันไหนไม่ก้านดอกก็แบบนี้ โอ้ยงาม แบบนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย ได้แหวก แหวกเป็นหนาไปเลยเนาะฟ้าปันเกี่ยวเข่าละพี่น้อง มาเด้อเก็บน้ำกันแล้วจะว่าไม่เรียก เอ้าวันนี้ยายสนไม่เห็นเรียกจะว่าอีกแล้ว แหวกเอา เนี่ย อันนี้เขากำลังจะกั้นดอกแล้วค่ะ แล้วก็หักเอาแบบนี้ อันนี้ยอดมัน อันนี้รอยหอยทากกิน มาเก็บด้วยกันเด้อ เดี๋ยวจะว่ายายสนไม่เห็นเรียกเลยวันนี้ มาเด้อพี่น้องลูกหลาน ยายจะเอาจนพอนู่นแหละ ผักคือจะไม่ได้กินดอก ผักอื่นๆน่ะ หนาวพี่น้อง มีแต่หนาวกับหนาว อากาศไม่ค่อยเข้าท่าเด้อ นะเอากันดอกของเขา แหวกออกเอาเนี่ย อันนี้ก็กั้นดอกจ้ะ หักดังโป๊ะโป๊ะนี่ ผักชีล้อมกั้นดอก อุ้ยหอยทากเยอะ ได้อ่อนๆแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวบักหมากสีดามาเห็นรอยป้ารอยอะไรจะว่าอีกเลยนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่น่ะ ดูต้นนี่ถั่วพี่น้อง เนี่ยเราก็เด็ดอันนี้ออก เอาแต่ก้านดอกเขาอย่างกันนี่ นี่ช่อนี่ก็ใหญ่พี่น้อง งามเออ ได้งามๆเลยจ้ะ